วันนี้นะคะปูก็จะมาดูหนังที่ Central World นะคะ โดยที่เป็นโรงภาพยนตร์แบบใหม่คุณผู้ชม คือเนี่ยค่ะเราก็ได้บัตร TheBed Cinema มานะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเตียงนอนนะ สามารถนวดได้อะไรได้นะคะ ก็คือเขาก็จะให้ขึ้นมาบริเวณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปจองกันนะคะ
เรื่องไหนดี
สามโมงเย็นค่ะเป็นอ้ายหรอ
สามโมงเย็นนะครับ ให้คนหล่อลวงนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ด้านล่างจะเป็นหน้าจอนะครับ สีแดงด้านนี้จะเป็นเตียง Queen Bed ครับผม
ค่ะ
สีฟ้าด้านนี้จะเป็น Twin Bed ครับผม จะเป็น
Twin Bed
จะเป็นเตียงแยกครับ จะมีที่กั้นให้ครับ
อ๋อ ตอนนี้ที่เป็นคู่ๆมีอันไหนบ้างคะ
ตอนนี้จะว่าง ตอนนี้จะว่างแค่เอ่อที่นั่ง F หนึ่งสองแล้วก็ห้าหกครับ
อ๋อ ไม่งั้นก็เป็น อันนี้ก็คือได้ แต่ว่ามันเดี่ยวๆเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะคะ นี่ก็คือตัว TheBed Cinema นะคะ ก็สามารถไปใช้บริการเราได้นะคะ ก่อนล่วงหน้าที่หนังจะเข้า สามสิบ นาทีนะคะทุกคน โดยขึ้นบันไดไปตรงนี้ เดี๋ยวปูจะพาไปดูกันนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นพวกถั่วนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มน้ำอัดลมน้ำเปล่าหยิบได้ตลอดนะคะ แล้วก็มีเครื่องชงกาแฟด้วย ป๊อปคอร์นสี่รสนะคะ ป๊อปคอร์นนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่รสนะคะ เป็นหวานเค็มชีสนะคะ แล้วก็ปาปริก้านะคะ สามารถที่จะเอาของทานเล่นเนี่ยใส่ตะกร้านี้เข้าไปทานในโรงภาพยนตร์ได้แบบว่าตลอดการดูเลย อันนี้เป็นอเมริกาโน่ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราสั่งอะไรไป <laughs> นี่นะคะ ค่ะ
รีโมทนะคะใช้สำหรับปรับระดับขึ้นลงค่ะ ทางด้านหัวเตียงและท้ายเตียงค่ะส่วนปุ่มด้านล่างนี้เป็นระบบสั่นเพื่อนวดผ่อนคลายนะคะ วิธีการใช้งานเพิ่มเติมจะอยู่ตรงนี้นะคะ
โอเค
ในระหว่างชมภาพยนตร์รบกวนปิดไฟด้วยนะคะ
อ๋อ ปิดไฟกดปุ่ม
เนี่ยค่ะจะเป็นปุ่มเนี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นเอ่อช่องเสียบสาย ยู เอส บี ค่ะ ปุ่มเปิดปิดไฟเอ่อที่ใส่รองเท้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อ โอเค นี่นะคะ เขาก็จะมี จะมีรองเท้าให้นะ แล้วก็มีผ้าห่มให้ด้วยนะคะ นี่คือที่นอนอย่างดีเลยนะเนี่ยทุกคน